ฉันรู้ดีทำไมท้องฟ้ายามเช้ากลับดู
บัว
มืด
บัว
กว่าทุกวัน
บัวเป็นไรอ่ะ
ที่เลย
ทำไมช่วงนี้บัวต้องหลบหน้าแม็กด้วยอ่ะ
ฉันเข้าใจ
เปล่า
ทำไมแสงจันทร์คืนนี้
บัวไม่ได้เป็นไร
เมื่อก่อนเรายังคุยกัน
เหน็บหนาวกว่าที่ฉัน
อยู่ดีเลยแต่
เคยรู้สึก
บัวกลับทำเหมือนว่าเราสองคนอ่ะ ไม่ได้เป็นอะไรกันอ่ะ บัวไม่สบายหรือเปล่า
คิดสงสัย
แม็ก พอเหอะ
ทำไมพอฟังเพลงแล้ว
เรื่องของเราสองคนน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก
วันนี้กลับ
บ้าบัวอย่าอำสิ
เศร้ากว่าทุกทีที่ได้ยิน
บัวพูดจริงเหรอ
ไม่แปลกใจ
ถ้าแม็กรักบัวจริงๆอ่ะ
กับความรู้สึกที่ฉัน
บัวฝากแม็กดูแลบิวด้วยนะ
เผชิญ อยู่ตอนนี้
บัวไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราเหรอ
แต่ยังมีหนึ่งคำถามที่ฉันไม่เข้าใจ เป็นหนึ่งคำถามที่ฉันยังตอบไม่ได้ เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ
อ้าวพี่บัว เป็นไรหน้าซีดๆไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อ่ะพี่แค่ปวดหัวนิดหน่อย
อ๋อ นี่พี่บัว ดูอะไรนี่ พี่แม่เขาทะเลาะกับแฟนมาแน่ๆเลยอะ ว่าปะ อุ้ยดีใจอะ อย่างนี้บิวก็ต้องมีสิทธิ์แล้วดิ บิวทักเขาไปดีปะ
พี่ว่า บิวก็ลองทักไปก็ได้
อืม อันบิวทักเขาไปดีกว่า ฮัลโหลพี่แม็ก
ฉันมายินดีให้กับรักที่สดใส
ทำอะไรอยู่อะ อ๋อ กินข้าวยังอะ
ยินดีที่เธอได้พบเจอ คนที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่ ข้างเธอ ได้เดินร่วมทางกันเหมือนกัน ว่าเสียใจมันสายเกิน ไม่มีแล้วที่เคย
พี่บัวเป็นไรหรือเปล่าทำไมหน้าซีดอ่ะสบายไหม
เปล่าพี่ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
บัวเป็นไรอ่ะ ไม่สบายหรือเปล่า เราเป็นห่วงนะ
เออนี่พี่สองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
ไม่อ่ะ ไม่รู้จักงั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านนะบิว
เป็นไงแล้วลูก หมู่นี้แลดูอาการไม่ค่อยดีเลยนะ
บัวไม่เป็นไรหรอกค่ะพ่อ บัวแข็งแรงดี บัวไม่ยอมแพ้โรคนี้ง่ายหรอกค่ะ
คนเป็นโรคหัวใจอ่ะต้องพักผ่อนมากๆ ลูกนายอย่าหักโหมมากเกินไป เข้าใจไหมลูก
บัว บัว บัว
พี่บัว พี่บัวเป็นโรคหัวใจทำไมพี่บัวไม่บอกบิวอ่ะ พี่บัวกับพ่อปิดบังบิวทำไม
พี่แค่ไม่อยากให้บิวคิดมากเรื่องพี่แค่นั้นเอง
แต่บิวมีพี่แค่คนเดียวนะ ถ้าพี่เป็นอะไรพี่ก็ต้องบอกบิว บิวจะได้ช่วยดูแล แล้วเนี่ยพี่เป็นอย่างเงี้ย ถ้าเสียพี่ไปอ่ะ แล้วบิวจะอยู่กับใคร แล้วพ่อจะเสียใจแค่ไหน ต่อไปเนี้ยบิวจะดูแลพี่ พี่แม็กก็ต้องช่วยกันนะ
อืม
พ่อสวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วเหรอลูก
ค่ะ
วันนี้อาการเป็นไงบ้างล่ะ
ก็ดีค่ะ ช่วงนี้บัวไม่ค่อยป่วยแล้ว
ก็ต้องดีแน่นอนดิพ่อ นี่คนดูแลดีขนาดนี้
ลูกสาวที่น่ารักจังดูแลพี่ก็ให้ดีๆนะลูก
โอเคค่ะแล้ว
จ้า
ทำไมวันนี้พี่บัวเลิกช้าจัง ปกติไม่ได้เลิกช้าขนาดนี้นี่ พี่แม็ก
ฮะ
พี่แม็กว่าพี่บัวน่ารักไหม
บัวเหรอ บัวน่ารักมากเลยนะ ไม่งั้นน่ะจะมีหนุ่มๆอ่ะมาลุมจีบบัวขนาดนี้เหรอ
มาแล้ว รอนานเปล่าโทษทีนะ
ไม่นานไป
กลับบ้านกันไป
ไปกัน
บัว เดี๋ยวถือกระเป๋าให้นะ
ให้พี่แม็กเขาถือให้เถอะพี่บัว พี่บัวจะได้เดินสบาย ไป พี่บัว
อ้าวบิวว่าไง
นี่วันนี้ บิวกับพี่แม็กมีของมาให้ด้วยแหละ
อะไรอ่ะ
อ่ะ
นี่ ครับ บิวอะอยากให้พี่แข็งแรง พี่จะได้อยู่กับบิวกับพ่อไปนานๆ แล้วอีกอย่างนะ พี่จะได้อยู่กับพี่แม็กด้วย
อ้าวบิวรู้เรื่องพี่กับบัวด้วยเหรอ
แหม พี่บัวเอารูปพี่อะไปใส่ไว้ในลิ้นชักไม่รู้มั้ง
แล้วบิวไม่โกรธพี่หรอ
ไม่โกรธหรอก พี่อะเสียสละให้บิวมามากแล้ว แล้วบิวอะอยากให้พี่แข็งแรง จะได้อยู่กับคนที่พี่รัก
มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะ